ในตอนเช้าเธอนั้นก็ได้มาทำราเมงรอน้องชายของเธอแต่ว่าวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าแถมในตอนนี้เธอก็ยังยืนอยู่ที่หน้าเตาแก๊สมันก็ยิ่งเพิ่มความร้อนเข้าไปอีกถัดมาในตอนนี้น้องชายของเธอก็กำลังเดินทางกลับมาที่บ้านพอน้องชายของเธอกลับมาถึงบ้านพ่อของเธอก็ได้ออกไปต้อนรับพอหลังจากนั้นเธอก็ได้ยกน้ำชาเย็นๆออกมาก่อนที่เธอนั้นจะรินน้ำชาให้กับทุกคนพอหลังจากนั้นเธอก็ได้ขอตัวกลับเข้าไปในครัวหลังจากนั้นถัดมาเธอพร้อมกับทุกคนก็ได้พากันมานั่งทานราเมงพร้อมกันพอตกเย็นเธอนั้นก็ได้มานั่งคุยกันกับน้องของเธออยู่ที่ระเบียงหน้าบ้านก่อนที่เธอนั้นจะขอตัวเดินเข้าไปในบ้านพอเช้าถัดมาอีกวันในระหว่างที่น้องของเธอกำลังนั่งทำงานอยู่นั้นเธอก็ได้เดินเข้ามาตามน้องของเธอก่อนที่เธอกับน้องของเธอจะพากันมาจุดดอกไม้ไฟต้อนรับเทศกาลวันหยุดอยู่ที่หน้าบ้านแต่ด้วยวันนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวไม่ต่างจากเมื่อวานพอเช้าวันถัดมาเธอกับน้องของเธอก็ได้พากันมานั่งทานแตงโมด้วยกันพอเช้าถัดมาอีกวันพ่อของเธอนั้นจะออกไปทำธุระข้างนอกพอตกเย็นน้องของเธอนั้นก็จะต้องเดินทางกลับไปทำงานส่วนตัวเธอเองก็ได้เดินออกมาส่งน้องของเธออยู่ที่หน้าบ้าน